หกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ปกห้าหกเจ็ดไอ สี่สองสามสี่ปกห้าหกเจ็ดแปดทำสี่แปดในท่าที่หนึ่งทำสี่แปด สี่แปดอ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งอ่ะไหนมือขวาน้องๆน้องๆยกมือขวาขึ้น น้องๆยกมือขวาขึ้นอ่ะเราเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะอ่ะพี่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 ยกให้น้องดู พี่พี่ยกให้น้องดูเออพี่พี่แพนเค้กจะสับสนจ้ะ
ถ่ายให้หน่อย
ยกสูงสูงคานาดาขาแขนไม่ได้เป็นง่อยเนาะ โอเคคุณไอประวัติศาสตร์ยกสูงสูงอ่ะเริ่มจากฝั่งขวาก่อนอ่ะพร้อมทำกระฉับกระเฉงเหมือนคนได้กินข้าวมานะพร้อมท่าที่หนึ่งหนึ่งสองสามปบหนึ่งสองสามสี่ปบห้าหกเจ็ดแปดปบสองสองสามสี่ปบห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ปบห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ปบห้าหกเจ็ดแปดอ่าสี่แปดแล้วมาต่อไปวันนี้ท่าที่สองท่าที่สองท่าที่สองปรบมือสองครั้งอ่ะดูพี่ก่อนนะพี่พี่ทำท่าที่สองให้น้องดูปบจังหวะที่หนึ่งกับทำช้าๆก่อนนะลูกไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ข้าวหอมห้าหกขวาซ้ายสองสองขวาซ้ายห้าหกขวาซ้ายอ่ะพี่พี่อย่าสับสนพี่พี่ต้องทำฝั่งไหนก่อน เออเราเป็นกระจกให้น้องๆนะลูกนะเอาใหม่ เอาใหม่ท่าที่สองทำช้าๆอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสองขวากัลยากระต่ายเพชรสามสี่ขวาซ้ายฝั่งนั้นกัลยากระต่ายเพชรสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายอ้าวมือไหนที่เราไม่ได้ทำเราแตะที่ไหน แตะที่หน้าอก แตะที่หน้าอกนะลูกนะคุณประธานนักเรียนยืดหลังตรงนิดนึง เออนภัสสรแย้มทิพย์ อ่าท่าที่สองพร้อมนะสี่แปดสี่แปดกัลยากระต่ายเพชรจ้ะอย่าสับสนซ้ายขวานะจ๊ะ อ่าพร้อมหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสอง เอาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายหนึ่งสองขวาซ้ายสามสี่ขวาซ้ายโอเค เรามาทำเชื่อมกัน